โอเคกำลังมานะครับ211กรุงเทพตะพานหินนะครับก็ ขอประกาศข่าวนะครับตอนนี้ รถไฟสายใต้นะครับนะ ก็น้ำท่วมนะครับที่สถานีรถไฟควนเนียงนะครับ ไม่รู้นะอยู่จังหวัดอะไรนะครับแต่น้ำมันท่วมก็ มีขบวนนะครับที่งดด้วยนะครับ เขาบอกว่ามี5ขบวน นะครับมีขบวนอะไรบ้าง เอาเที่ยวขึ้นก่อนเลยนะครับจะเป็นในส่วนของรถเร็ว171ด่วนพิเศษทักษิณาและ31ด่วนพิเศษทักษิณ3745แล้วก็ขบวน169นะครับ นี่คือ5ขบวนนะครับ ส่วน8384เอ้ยขออภัยเที่ยวขึ้นนะครับส่วน8385 39เนี่ย น่าจะงดแล้วนะครับเพราะรถยังไม่ออกมานะครับ นะ ก็985วันนี้ถือว่าโชคดีนะครับรอดไปได้ นะครับ ส่วนเที่ยวล่องเนี่ย172 3846 70 32แล้วก็172นะครับนะ10ขบวนนี้นะครับงดวิ่งชั่วคราว นะครับ นะ ส่วนเที่ยวล่องเนี่ยอื่นๆเนี่ยอย่างเช่น986เนี่ย4044 86 84น่าจะงดวิ่งด้วยเช่นกันนะครับนะโอเค ถ้าถามว่า แล้วก็มีขบวนรถท้องถิ่น446รู้สึกว่าจะเป็น446 445 447 448นะครับนะอันนี้ข้อมูลที่รู้มานะครับจาก ทีมพี่อาร์ตการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับนะเขาประกาศเมื่อสักครู่นี้เองนะครับนะ ส่วนสายใต้เนี่ย ขบวนที่รอดนะครับนะมีขบวนอะไรบ้าง255 254 351 352 257 258อันนี้เป็นสายน้ำตกนะครับไม่เกี่ยว แล้วก็355 356 259 260เหมือนกันนะครับนะ261 262และ251 252นี่คือ กี่ขบวนเนี่ยไม่รู้นะฮะ14ขบวนนี้นะครับรอดนะครับ255เนี่ยจะเป็นในส่วนของธนบุรีหลังสวนธนบุรี351ก็จะเป็นธนบุรีราชบุรีธนบุรี257ธนบุรีน้ำตกธนบุรี355กรุงเทพจุมทางหนองประดุกสุพรรณบุรีกรุงเทพ259ธนบุรีน้ำตกธนบุรี261กรุงเทพหัวหินกรุงเทพและ251นะครับคือธนบุรีประจวบคีรีขันธ์นั่นเอง นี่คือ14ขบวนนะครับที่รอด นะครับ ส่วนขบวนที่ผมเอ่ยก่อนหน้านี้มันคือขบวนที่งดวิ่งนะครับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ ผู้โดยสารคนใดนะครับที่ ต้องการจะเดินทางไปสายใต้เนี่ย คืนตั๋วได้เลยนะครับนะอย่างเช่นผมไปลงยะลาอย่างนี้นะครับผมก็สามารถคืนตั๋วได้นะครับเขาจะคืนตังค์ให้เราด้วยนะครับโอเคมานะครับ211กรุงเทพตะพานหิน นี่นะครับสคริปต์นะต้องมีสคริปต์ด้วยนะครับเผื่อ กันลืมนะฮะเขาเรียกว่าจดไว้ นะครับ โอเคมานะครับ211ยังไม่ใช่109นะครับ อย่าเข้าใจผิดนะ โอเค มาแล้วนะครับ211กรุงเทพตะพานหิน เดี๋ยววันนี้เราได้จัดคนชั่วกันนะครับคุณปู่ทางขบวนครับวันนี้ คุณปู่4036โอ้ยเข้ามาอย่างแรงเลย
ที่นี่สถานีชุมแสงที่นี่สถานีชุมแสงผู้โดยสารที่กำลังจะลงสถานีชุมแสงก่อนลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านนำลงให้ครบถ้วนถูกต้องด้วยค่ะ
กรุงเทพตะพานหินนะครับยังไม่ใช่ 109 ยังไม่ใช่109นะครับยังไม่ใช่
รถเข้าที่ชานชาลาสถานีขณะนี้เป็นขบวน
เป็นกรุงเทพตะพานหินนะครับ
วิ่งขบวนที่211ปลายทางสถานีตะพานหิน
กรุงเทพตะพานหินนะครับ
มีผู้โดยสารนำสิ่งของสัมภาระของท่านขึ้นสถานที่นั่งบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยค่ะ
บอกก่อนนะครับว่ายังไม่ใช่109นะครับยังไม่ใช่รถยังมาไม่ถึง
ตอนนี้รถ
รถเพิ่งผ่านเดิมมากอกมานะครับ
ชุมแสงไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีวังกาบางมูนาถหอไกลดงตะขบและตะพานหินเป็นสถานีปลายทางค่ะ
โอเค ออกไปแล้วครับ211กรุงเทพสะพานหินไปจอดทิ้งที่วังกากบางมุนาขอไก่นนทขบและไปสิ้นสุดที่สถานีรถไฟตะพานหินนะครับ นะ โอเคครับ เดี๋ยววันนี้จะจัดชุดใหญ่เต็มคาราเบลนะฮะ เจอกันตอนประมาณ 19:18 น.นะครับอีกทีหนึ่ง จะมาถ่าย109กับ408หรือเปล่าไม่รู้ นะครับน่าจะมาเจอกัน โอเค รอดูได้เลยครับ 19:18 น.